จากรูปแบบนี้กลายเป็นแบบนี้แต่ยังไง เดี๋ยวเรามาดูกัน โอเค สวัสดีทุกคนนะครับผม อันดับแรกรูปนี้ก็จะเป็นรูปที่ถ่ายมาแบบไกลๆ ใช้เลนส์ระยะ 200 mm ถ่ายตรงนี้เห็นไหม200 mm ถ่าย f 2.8 ก็อันดับแรกรูปถ่ายมาค่อนข้างเอียงนิดนึงด้วยความที่ผมใช้มือนะในการถือกล้องก็เลยทำการ crop รูปก่อน มาที่เครื่องมือ crop นะครับ อันดับแรกผมจะ crop ให้รูปให้มันตรงก่อน ดูจากเส้นตรงนี้ให้มันตรงนะครับ ก็ประมาณนี้ แล้วก็อาจจะ crop ให้มันโฟกัสนางแบบเข้าไปอีกนิดนึง พื้นที่ผมจะแบ่งเป็นอย่างนี้ ตัวพื้นมันจะแบ่งเป็น 1 ส่วนนะส่วนข้างบนเนี่ยก็เป็น 2 ส่วน ก็ลงประมาณพื้น 1 ส่วนนางแบบ 1 ส่วน แล้วก็พื้นหลังตรงภูเขาอีกประมาณ 1 ส่วน ประมาณนี้ค่อนข้างสมส่วนแล้วก็happy ดี หรือว่าอาจจะ crop เข้ามาให้นางแบบอยู่ตรงจุดตัด 9 ช่องมากขึ้น แบบนี้ก็ได้เหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวมันจะแคบเกินเอาไกลๆหน่อยแล้วกัน เอาไกลๆหน่อยแล้วกันประมาณนี้ก็ได้นะครับโอเค enter ไป เสร็จปุ๊บมาที่ตัว exposure ก่อนตัวโทนผมดูรูปแล้วมันค่อนข้างแอบจะมืดไปนิดนึง หมายถึงว่าจริงๆมันก็สว่างพอดีอยู่แล้วแต่อยากให้มันสว่างสดใสมากขึ้น contrast ผมปล่อยไว้ก่อนผมไม่ชอบเล่น contrast ตรงนี้นะฮะไฮไลท์ผมลดลงดึงรายละเอียดพวกเสื้อนางแบบกลับมารายละเอียดท้องฟ้าที่มันหายไปเนี่ยดึงกลับมา shadow เปิดขึ้นนิดเดียวให้ภาพมันสดใสขึ้นนะครับไม่ให้มันมืดมากไว้ดึงลงตามเพราะรูปนี้ถ่ายมากลางแดดถ้าดันไปทางบวกภาพมันจะแสบตาเกิน ก็ดึงลงมาตามสูตรเหมือนเดิมนะครับส่วน black ก็ดันขึ้นไปทางบวกนิดนึงให้ภาพมันสดใส อย่างที่บอกรูปนี้ถ่ายมาเป็น raw file ภาพสีค่อนข้างซีด เราก็จะปรับสีตัว vibrance ดันขึ้นไปทางบวกนิดนึงประมาณนี้แล้วก็ saturation ตามให้สีมันสดขึ้นพอๆกันนะครับส่วนตัว texture ด้วยความที่รูปนี้มันถ่ายไกล ไม่ค่อยเห็นรายละเอียดหน้านางแบบอยู่แล้ว texture ผมจะไม่ปรับแต่ผมจะปรับ clarity ลงนิดนึงให้ภาพมันดูsoft ๆหน่อยไม่ค่อยเห็นตัวรูขุมขนหรือว่าสิวหน้านางแบบอยู่แล้วผมจะปล่อยไว้นะครับไม่อยากลด texture มาเพราะถ้าผมลด texture รูปมันจะยิ่งนวลๆเบลอๆภาพมันจะเสียคุณภาพไปก็ texture clarity ผมจะปล่อยไว้แบบนี้โอเคต่อมาเลื่อนลงมาข้างล่างตรง tone curve ผมจะทำให้มันเป็น S curve ใส่ contrast ให้กับภาพนะครับประมาณนี้แล้วก็กระดกตรงกลางขึ้นนิดนึงให้ภาพมันดูสดใสขึ้นนะครับไม่ให้มีส่วนที่มืดที่สุด แล้วก็ดึงส่วนที่ขาวที่สุดลงมานะครับแล้วก็ตัว RGB curve ก็จะทำเป็นเหมือน S curve เหมือนกันให้ภาพมันออกมาเป็น color contrast ปึ๊บ ปึ๊บ ประมาณนี้เฉพาะ tone curve ก็จะเป็น before after before after ภาพค่อนข้างสีเข้มสีสดนะครับถ้าปรับตัว tone curve แล้วพอมองภาพรวมรู้สึกสีมันเข้มไปสีมันสดไปกลับมาลด vibrance กับ saturation ลง ให้สีมันไม่กวนใจมากให้สีมันไม่แสบตาไม่สดเกินไปนะครับเลื่อนลงมาข้างล่างตรง color mixer สีแดงกระทบอะไรกระทบเสื้อนางแบบกับตัวปากนางแบบนิดนึงปรับให้สว่างขึ้นแล้วก็ให้สีสดขึ้นนางแบบชอบปากสีสดๆนะครับสีส้มกระทบผิวนางแบบแน่นอนนะเอาให้นางแบบขาวขึ้นแล้วก็สีสดขึ้นตาม สีเหลืองกระทบหญ้าข้างล่างนะครับให้สว่างขึ้นนิดนึงแต่ว่าลดสีหญ้าลงมาไม่อยากให้มันกวนใจมากแต่ไม่ลดแบบ 100%แบบนี้ด้วยความที่อย่างที่บอกถ้าลด 100%เหมือนหญ้าตายเหมือนภาพปลอมนะเราแต่งเยอะเกินไปเราจะไม่แต่ง over นะครับแล้วเปลี่ยนสีหญ้าให้มันออกส้มๆแดงๆเหมือนโทนฝรั่งหน่อยหน่อยหนึ่งนะครับตอนนี้พอผมแต่งไปแต่งไปแต่งมาพอมาปรับ tone curve แล้วเนี่ยจาก before ทั้งรูปเลยนะ before after before after ตรงเนี้ยพอเทียบกันซ้ายขวาเนี่ยมองไปมองมารู้สึกภาพมันเริ่มสว่างนะอาจจะกลับมาลด exposure กลับไปที่00เหมือนเดิมก่อนนะครับก็ปรับไปปรับมานะบางทีปรับตัวนั้นตัวนี้แล้วมองภาพรวมๆแล้วมันสว่างหรือแต่งเสร็จอีกทีค่อยมาปรับ exposure หรือว่าความสว่างทั้งภาพอีกทีก็ได้นะครับตัว white balance อย่างผมลืมพูดผมไม่ปรับด้วยความที่ถ่ายมาภาพมันค่อนข้างสีธรรมชาติอยู่แล้วผมเลยจะไม่แตะ white balance นะครับผมต่อมาก็จะเป็นสีเขียวกระทบตัวหญ้าอยู่แล้วนะครับตัวสีเขียวให้มันสว่างขึ้นนิดนึงลดความสดลงมาไม่ให้มันกวนใจมากแล้วก็ปรับ hue ให้มันมาทางส้มๆออกเขียวๆเหลืองๆไม่เอาเขียวแบบเขียวปลอมแบบนี้จะออกเขียวๆเหลืองๆให้มันออกโทนฝรั่งนิดนึง aqua กระทบอะไรกระทบรถนิดเดียวไม่ค่อยกระทบอะไรมากผมปล่อยไว้00นะครับ blue สีฟ้ากระทบตัว ท้องฟ้าข้างหลัง ดึง luminance ของสีฟ้ากลับลงมาให้ฟ้ามันเข้มขึ้น ปรับ saturation ในสีฟ้ามันสดขึ้นนะครับแล้วก็หิ้วมาทางฟ้าออกแบบติดฟ้าประมาณนี้ สีประมาณ cyan สีประมาณ teal นะฟ้าแบบฟ้าน้ำนิดหนึ่งส่วนสีม่วงข้างล่างนี้ไม่น่ากระทบอะไรแล้ว purple กับ magenta ไม่น่ากระทบอะไรก็ปล่อยไว้นะครับตัว color grading ผมคิดว่าผมจะไม่แตะถ้าผมปรับตัวเนี้ยอาจจะปรับให้มันออกฟ้าขึ้นให้มันกระทบท้องฟ้าแต่ว่าตัวท้องฟ้าเนี่ยถ้าผมปรับตัว color grading ตรงเนี้ยให้มันออกฟ้าขึ้นเนี่ยมันจะไม่ได้กระทบฟ้าแค่เฉพาะท้องฟ้าแล้วมันจะกระทบทั้งภาพเดี๋ยวพอแต่งทุกอย่างเสร็จผมเอากลับไปศูนย์ก่อนนะพอผมแต่งทุกอย่างเสร็จผมจะไปใช้ตัว masking ตรงนี้แต่งเฉพาะท้องฟ้าอีกทีนะครับตอนนี้ข้ามไปก่อนต่อมาตัว effect ผมจะให้ขอบมันมืดๆนิดนึงนะปรับขอบให้มืดๆนิดนึงไม่ให้มันกระทบส่วนที่มันสว่างแล้วก็ใส่จุดเข้าไปคือตัว grain นะ grain คือจุดๆๆนะจาก before แบบนี้ที่ภาพใสๆไม่มีจุดพอกดใส่จุดเข้าไปภาพดูมีรายละเอียดมากขึ้นส่วน Green Primary ผมดันมาทางบวกนิดนึงให้โทนสีมันหรูนะตัว calibration เนี่ยแล้วก็ Blue Primary ก็ดันมาทางลบนะตัว hue ให้สีมันดูหรูขึ้นแล้วก็ saturation ลดลงตามนะเดี๋ยวสีถ้ามันสดเกินเดี๋ยวสีมันจะ over เกินลดลงตามจากนั้นผมจะกลับไปที่ภาพรวมลดให้มันมืดลงนิดนึงลองดูมืดๆให้มันมืดลงนิดนึงหรือให้มันสว่างขึ้นก็ได้นะแล้วแต่ว่าเราออกแบบไม่มีผิดไม่มีถูกแต่ผมจะใช้ตัว masking ตรงนี้ใช้ตัว linear gradient เลยง่ายๆนะครับปาดจากข้างล่างขึ้นมาประมาณนี้แล้วให้มันมืดนะเราจะได้โฟกัสที่นางแบบมากขึ้นอีกครั้งเหมือนเดิมกดบวก linear gradient ทีนี้ปาดจากท้องฟ้านะแต่งเฉพาะท้องฟ้าตรงนี้ให้มันมืดขึ้นมืดไม่พอท้องฟ้าที่ดีควรจะมีสีสันให้มันออกฟ้าๆหน่อยประมาณนี้แล้วก็ขอปาดอีกทีหนึ่งจากข้างๆยาวๆแบบนี้เลยเอาอ่อนๆ soft ๆ soft ๆนิดเดียวประมาณนี้มันจะได้โฟกัสที่นางแบบมากขึ้นนะครับจะได้โฟกัสที่นางแบบมากขึ้นถ้ารวมๆจริงๆเสร็จแล้วนะแต่ถ้ารวมๆดูแล้วรู้สึกว่าเสื้อนางแบบหรือช่วงนี้มันแสบตาเกินอาจจะกลับมาปรับเล่นตรง tone curve อีกทีก็ได้เพราะว่าจากใช้กับไม่ใช้ tone curve กดดูลูกตาตรงนี้นะ before after before after เห็นไหมค่อนข้าง powerful มากค่อนข้างต่างกันมากผมค่อนข้าง happy แล้วแต่ถ้าตรงนี้มันรู้สึกแสบตาเกินลดช่วงส่วนตรงกลางลงก็ได้นะหรือลดส่วนขาวลงก็ได้ประมาณนี้หรือจะไปลดตัวไฮไลท์มากขึ้นไว้มากขึ้นแบบนี้ก็ได้เหมือนกันสรุป exposure ผมปล่อยไป0 0แบบนี้ก็ได้นะครับจาก before เป็น after แบบนี้ before เป็น after ค่อนข้างโอเคเลยสวยงามนะครับสวยงามก็จบนะครับผมเหมือนเดิมครับสำหรับคลิปนี้ใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ถามผมที่ใต้คลิปนี้ได้เลยลองเอาไอเดียไปใช้กันดูนะครับลองปรับแสงปรับสีปรับ white balance แล้วก็ crop รูปให้เรียบร้อยสุดท้ายอย่าลืมใช้ masking ในการแต่งขอบคุณครับผม